I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.
สวัสดีคนที่หลงมาดูนะผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมอ่า Warframe ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า โอเคสำหรับ Baro ในวันนี้ผมเป็นวันที่อ่าแปดเดือนสามนะฮะหกเจ็ดนะ ไปดูกัน
My latest safari in the void has yielded
เริ่มที่ mod ก่อนเลยอ่าบัสคิวบอท melee slash ปกตินะฮะ ใครยังไม่มีก็แลกไปเนาะ reload speed tactical pump ปะอ่า ปกติต้องใช้นะจำเป็นต้องใช้อันนี้แลกไป pistol คิอืม อันนี้ก็ใช้ใช้หมดเลย อ่ะ ก็แลกไปด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะ ไปดูชิ้นต่อไป อันนี้ของเก่าเนี่ยนี่ผมมีแล้ว เป็นแค่ sigil ติดอกนะ ก็สวยดีสายแฟชั่นนะฮะ อันนี้เกราะ อืม เกราะแบบ Prime ด้วย อ่ะวิมันมันเป็น Prime แค่เนี้ยแค่เนี้ย <laughs> นิดนึง แต่ก็สำหรับคนที่ไม่มีก็สามารถอ่ะซื้อไปได้เนาะ มันก็เป็นแฟชั่นชิ้นหนึ่งที่ค่อนข้างสวยดีเนาะ มีแบบพวกเขาเรียกอะไรนะ แสงแสงอ่ะ เออ เป็นแสงแสง อันนี้อ่ะ นี่ขา นี่ก็ขาอีกข้างหนึ่งเนาะ อันนี้ผ้าคลุม Baro ถ้าใครชอบก็ซื้อไปได้นะผม นี่อะไร skin ธนู เออ ก็ไปใส่ได้ทุกธนูเลย แต่ว่าเป็นแค่ skin อย่างเดียวนะ นาตาลุก็ใส่ได้นะครับ มันก็จะมีลูกธนูออกมาด้วย ต่อมาเป็นอะไรเนี่ย อ่ะ ปืน Supra Vandal จะเรียกว่าดีได้ไหม ผมยังไม่เคยบิวแต่ว่าจำได้ว่ามันไม่ค่อยดี แต่ถ้าว่ามันเก็บ mastery rank ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นแลกไปด้วยเนาะสำหรับคนที่จะเก็บ เอ็ม อาร์ นะฮะ ก็เอาไปเก็บเวลนั่นแหละประมาณนั้น Resource Boost อ่ะ อันนี้ใครยังไม่มีแลกไปได้นะ ก็จะจ่ายเป็นอ่าเครดิตกับไอ้นี่แทน เครดิตกับไอ้อะไรนะ อ่า Ducat เนาะ ก็จะไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้แพทเออ ก็ใช้อันนี้แทนก็กดไปก็เท่าไหร่เนี่ยสามวัน สามารถซื้อ stack ได้นะฮะ สมมติคุณซื้อไปสองรอบก็จะเป็นหกวันเนาะ แล้วก็ซื้อทับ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 ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมีตังค์จ่ายเนาะ ไอเครดิตกับไอเนี่ย Ducat อันนี้อะไร Operator Drifter อ่าอยู่ด้านในเนาะของอันนี้หน้ากากผมบังนิดนึง ของแต่งตัว อ่ะ Prisma Twin อันนี้ก็เก็บ เอ็ม อาร์ เหมือนกัน แต่บิวไปใช้ก็ดีเหมือนกัน ก็ไม่ได้แย่นะฮะ แต่ก็มีมีปืนที่ดีกว่าเยอะเลย แต่ก็ใช้ใช้แก้ขัดได้ แต่ส่วนใหญ่ก็เอาไปเก็บ เอ็ม อาร์ นั่นแหละ ซีรีส์ Prisma ผมชอบสวยดี เออ เก็บ อันนี้ skin ยาน อ่ะ ก็ราคาเท่านี้เนาะ Ducat สี่ร้อยแล้วก็สามแสนเออสามแสนลายแบบอินาลอสต่อมาเป็นอะไรเนี่ย skin ของ Sentinel ดิลิกิดิลิกาดิลิก้าเหรอ เออ skin นะ ไม่ใช่ตัวนะ อันนี้อะไร นี่แปะด้านข้าง emblem อ่ะ emblem อ๋อยังไม่ได้ซื้อ ผมซื้อไปก่อน ซื้อเก็บ ซื้อเก็บ
An excellent choice.
นี่ก็ด้วยนะ
Be sure to
สี่ร้อยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกัน
finds.
อันนี้เป็น Ephemera นะผมก็จะเป็นรูปประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนตามสี Energy เรานะ ก็ใครยังไม่มี Ephemera ก็สามารถมาซื้อกันได้เช่นกันนะฮะ นี่อะไรการ์ด อันนี้เป็นของตกแต่งยาน อันนี้ก็ตกแต่งยานไอ้ตรงห้องโลตัสอะครับ ก็จะเป็นแบบลายอวกาศเนาะ นี่โปสเตอร์เฉยๆ ก็ตกแต่งยานเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ skin ใส่อะไรเนี่ย ไม่ชัวร์เหมือนกัน น่าจะเป็น staff มั้ง เออ staff นี่อะไรอะน็อกเกิล น็อกเกิลเอาไว้แต่งยาน อ่ะ หมดแล้ว ที่เหลือก็เป็น อ่า อ่า quest อินารอส ก็ถ้าใครยังไม่มีอินารอสสามารถมาแลกอันนี้เพื่อไปทำ quest เพื่อปลดไอตัวละครอินารอสปกตินะ ก็ทำ quest ตรงนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ไอ ephemera แบบ อ่า วิ่งใบไม้ เออ แล้วก็เหมือนเดิมของทุก Baro ทุกอันนะฮะ จะมีไออีก quest หนึ่งที่ต้องเอาอินารอสพามา ก็เอาอินารอสพามาคุย แล้วก็จะได้อีกหนึ่ง quest เนาะ ประมาณนี้สำหรับ Baro รอบนี้นะ ประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้งสองช่องทางด้วยผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยกันเล่นอ่าให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ปกติไลฟ์ทุกวันนะผมใน YouTube แล้วก็ Twitch นะผมเวลาประมาณอ่าห้าโมงถึงประมาณห้าโมงหกโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่มแหละเออประมาณนี้ ทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ยังไงก็ไปตามกันได้นะ ไปละเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วก็คลิปหน้านะ Have a nice day ทุกคน bye
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.